สวัสดีครับ มาพบกันเนี่ยแล้วนะครับสำหรับช่องมุกสวรรค์ลำโขง Channel นะครับ วันนี้ก็จะนำสาระดีๆนะครับ มานำเสนอกับท่านที่เลี้ยงต้นไม้ เลี้ยงบอนสีนะครับ หรือว่า เลี้ยง ตัว rare item ไม่ว่าจะเป็น โอกินาวาหรือว่าช้างเหลืองช้างขาวนะครับ องค์ประกอบในการเลี้ยงต้นไม้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการ ใช้ดินนะครับ ให้ถูกกับต้นไม้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความชื้นหรือว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับ การที่เราจะใช้ดินให้เหมาะกับสภาพแต่ละต้นไม้ อย่างบอนสีนะครับ บอนสีก็จะชอบ ดินที่เป็นกรดนิดนึงนะครับ ดินที่เป็นกรดนะครับ หรือว่าดินเปรี้ยว จะทำให้การกัดสี ค่อนข้างสวยนะครับ จะต่างจาก ไม้อื่นนะครับ อย่างเช่น อะโลกาเซียนะครับ บอนกระดาษยิ่งตัวที่มีความด่างนะครับ หรือว่าตัวที่มีความเผือกนะครับ ถ้าค่าความชื้นสูงๆนะครับ โดนแดดเยอะๆ หรือว่า โดนน้ำเยอะๆ อาจจะทำให้ช้ำน้ำได้นะครับ ฉะนั้นการควบคุมความชื้นในน้ำ ก็มีความสำคัญนะครับ บางทีเราเห็นว่าผิวหน้าเนี่ยแห้งๆนะครับ เราไปลดน้ำเพิ่ม ก็อาจจะทำให้ใบช้ำน้ำได้นะครับ เพราะว่าใต้ดินของเรา วัสดุปลูกของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ความชื้นมีความสำคัญนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ น้ำจากแหล่งแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางสวนใช้น้ำประปาที่อยู่ในเมือง บางสวนใช้น้ำบาดาล บางสวนใช้น้ำคลองนะครับ ความสำคัญของน้ำ ก็จะมีค่านะครับ ค่า Tds ความบริสุทธิ์ของน้ำหรือว่าค่า pH ค่าในความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำแต่ละที่ไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นการที่เราจะปลูกต้นไม้ เราต้องทราบ ข้อมูลเบื้องต้น หรือวัสดุปลูกหรือน้ำแหล่งน้ำของเรานะครับ ว่ามีค่า Tds มีค่า pH และค่าสมบูรณ์ของดินที่เราผสมนะครับ ดินที่เราได้มาบางแหล่ง หรือบางดินปลูกบางถุงแต่ละเจ้า ค่าของปุ๋ยไม่เท่ากันนะครับ เราจะสามารถวัดได้นะครับ โดย ทางผมมีเครื่องมืออยู่ 3 ตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเครื่องวัด อุณหภูมิ และวัด Tds ของน้ำนะครับ ก็คือวัดความ บริสุทธิ์ของน้ำนะครับ ว่าน้ำที่เราได้มาจากแหล่งที่เราใช้อยู่เนี่ยมีความสะอาดบริสุทธิ์เหมาะแก่การปลูกหรือไม่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเครื่องวัดนะครับ วัดค่า pH นะครับ มาทางนี้จะเป็นวัดค่า pH นะครับ ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ของต้นไม้นะครับ ก็จะบ่งบอก ความบริสุทธิ์ ค่า pH เนี่ยจะตกอยู่ที่ 1ถึง9นะครับ แต่ ค่า pH ที่ เหมาะสมของดินปลูกทั่วไปนะครับ ก็คืออยู่ที่ 7 นะครับ แต่ถ้าเป็นบอนสีก็จะขยับมาอยู่ที่ 5 4 5 6 อยู่ในระดับนี้นะครับ เพราะค่าความเป็นกรดอ่อนๆนะครับ ก็จะเหมาะกับการปลูกบอนสีนะครับ เพราะดินบางที่เนี่ยเราได้มาจากแหล่งธรรมชาติเราไม่รู้ว่า มีใกล้เคียงกับต้นไม้บางชนิด อย่างดินบางต้นได้มาจากใต้ต้นใบมะขามอย่างเงี้ยก็จะมีค่าความเป็นกรดหรือใบมะยมอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะสามารถเช็คได้โดยใช้เครื่องมือตัวนี้วัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างได้นะครับอีก และมาอีกปุ่มหนึ่งจะอยู่ที่ ค่าของ fertility นะครับ ก็คือค่าความสมบูรณ์ของปุ๋ยนะครับ การวัดค่าปุ๋ยนะครับ ก็จะอยู่ใน ตารางตัวล่างนี้นะครับ ถ้ามาซ้ายสุดนี้นะครับ ก็จะเป็น too little นะครับ ก็คือค่าความสมบูรณ์หรือค่าปุ๋ยค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าอยู่ที่ ideal นะครับ อยู่ตรงกลางก็คือค่าปุ๋ยจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ส่วน มุมขวาสุดสีแดงนี่นะครับ ก็จะเป็น too much นะครับ ก็คือปุ๋ยค่อนข้างสูง เพราะบางครั้งเนี่ย เราจะอัดปุ๋ยเพิ่มในแต่ละอาทิตย์ หรือในแต่ละเดือนที่เราจะเติมปุ๋ยเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจว่าดินของเราเนี่ย มีปุ๋ยเหมาะสมหรือไม่นะครับ เพราะอย่างบางต้นเนี่ย ผมปล่อยปลูกทิ้งนอกตู้ปล่อยทิ้งเนี่ย การเราจะอัดปุ๋ยเราก็ต้องวัดดูก่อน อย่างต้นไม้แพงๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยแดงอินโด หรือว่าอย่างบอนโอกินาวาหรือว่าบอน หูช้างด่างขาวอย่างนี้นะครับ การที่เราจะอัดปุ๋ยเราจะเติมปุ๋ยเพิ่มเข้าไป เราต้องมั่นใจว่า ค่าปุ๋ยในดินของเราเนี่ย มีมากพอหรือยัง เพราะบางทีการให้มากไปนะครับ ก็ไม่เป็นผลดีกับต้นไม้นะครับ และจะมีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัววัดแสงนะครับ ตรงกลางเครื่องนี้จะวัดแสงสำหรับ ท่านที่ปลูกบอนสีที่อบในตู้นะครับ ว่า ค่าแสงของท่านพอหรือไม่ เพราะบางทีการที่อบในตู้ แล้วก็แสงไม่เพียงพอจะทำให้ต้นไม้เรายืดนะครับ ยืดสูง ต้นไม้จะ เป็นต้นไม้ที่สูง แล้วก็โยกไปโยกมานะครับ ถ้าค่าแสงเพียงพอนะครับ เราเลี้ยงในตู้ต้นไม้ก็สามารถอวบลำต้นใหญ่ได้นะครับ ฉะนั้นการวัดค่าแสงก็มีความสำคัญ อย่างไม้บางต้นที่ต้องปลูกในร่มลำไรอย่างนี้นะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับ ว่าแสงพอหรือไม่นะครับ มีความจำเป็น และปุ่มมาทางซ้ายนี่ก็จะเป็นวัดค่า pH ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกค่าหนึ่งก็จะเป็นค่า moist นะครับ ก็จะเป็นวัดเรื่อง ตารางตัวล่างนี้จะเป็นการวัดค่าของ สภาพดินนะครับ มีความ dry มีตั้งแต่ระดับ1ถึง10นะครับถ้ามาที่ 10 ก็จะเป็นเวสนะครับ ก็จะเป็นดินที่ชื้นเปียก ก็จะเหมาะสำหรับบางต้นนะครับ ต้นที่อย่างโคโลกาเซียอย่างเงี้ยนะครับ อย่าง Black Magic หรือว่า หน้ากากฟาโรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหมาะกับดินที่ชุ่มชื้นเปียก ก็เหมาะในระดับที่สูงๆอย่างอะโลกาเซียนะครับ ตัวที่ด่างเยอะๆลายเยอะๆนะครับ เราก็ต้องควบคุมความชื้นของดินนะครับ ความชื้นของดินอย่างเงี้ย ถ้าไม่ควบคุมนะครับ ใบก็จะเกิดการช้ำน้ำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราควบคุมได้ดีแล้วนะครับ ใบใหม่ที่ออกมาก็จะไม่ช้ำน้ำนะครับ ระดับความชื้นก็จะอยู่ที่1-10นะครับ ระดับที่เหมาะกับแต่ละต้นอย่างไม้ที่ด่างนะครับ อย่างกล้วยฟลอริดาต้นนี้นะครับ แรกๆไม่ได้คุมความชื้นนะครับ ใบเก่าๆก็จะช้ำน้ำนะครับ พอหลังๆมา เราควบคุมความชื้น ใบที่ด่างออกมาก็จะขอบไม่ช้ำน้ำขอบไม่ไหม้นะครับ ก็จะมีความสำคัญนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดตัวอย่างให้ดูนะครับ สำหรับน้ำนะครับ ก็จะมีปุ่มวัดค่า TDS นะครับ TDS ก็จะ มีแล้วก็วัดค่าอุณหภูมินะครับ น้ำตัวนี้ผมได้มาจาก2แหล่งนะครับ ตัวนี้ใสๆนี่จะมาจากน้ำประปาที่อยู่บ้านผมเอง ใส่แท้งสำรองนะครับ ค่า TDS จะอยู่ที่ 93 นะครับ 93 ก็จะ 0 ถึง 50 ก็จะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์มากนะครับ 50 ถึง 100 ก็จะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์สูงนะครับ ดื่มได้นะครับ แล้วก็ระดับที่ 100 ถึง 300 ก็จะเป็นน้ำทั่วไปนะครับ ถ้าน้ำที่เกิน 1,000 ขึ้นไปก็จะเป็นน้ำที่สกปรกนะครับ ใช้ดื่มไม่ได้นะครับผม แล้วก็จะมาอีกแหล่งหนึ่งนะครับ เป็นน้ำที่ผมแช่ ขุยมะพร้าวไว้นะครับ แต่เป็นน้ำฝนนะครับ ความบริสุทธิ์จะอยู่ที่ 105 นะครับ 105 ก็เป็นน้ำที่โอเคนะครับ บางที่นะครับ ก็จะมีน้ำบาดาลที่เป็นตะกอน ที่เป็นหินปูนนะครับ เราก็สามารถใช้วัดค่าได้นะครับ ก็มีความจำเป็นกับต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดค่า ความสมบูรณ์ของปุ๋ยของต้นนี้นะครับศิลาหุ้มทอง ปุ๋ยนะครับ เพิ่งอัดปุ๋ยไปนะครับ ปุ๋ยนะครับก็ค่อนข้างกลางๆมาค่อนข้างสูงนะครับ เราดูแถวล่างนะครับ แล้วก็มาดูค่า pH นะครับ pH จะตกอยู่ที่ 6 นะครับ 6 มาทาง 7 นะครับ ก็ดินออกมาทางเป็นกรดอ่อนๆนิดนึงนะครับสำหรับบอนสีผมก็จะผสมใบมะขาม ลงไปหน่อยนึงนะครับ เรามาวัดค่าความชื้นตัวนี้ผมปลูกในกระถางนะครับ ในตู้อบ ดินค่อนข้างเปียกนะครับ ค่าความชื้นจะอยู่ที่ 9 ถึง 10 นะครับ ก็เป็นสภาพดินที่เหมาะสมกับ บอนสีนะครับ เป็นบอนตู้นะครับ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น บอนกระดาษด่างนะครับ ที่ผมต้องควบคุมความชื้นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่คุมความชื้นใบจะช้ำน้ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาวัดค่า ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอยู่ที่ระดับกลางๆนะครับ ใช้ได้นะครับ ค่า pH อยู่ที่ 7 ครับผม ก็คือสมบูรณ์ดีครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ 7 ครึ่ง ค่าปุ๋ย ค่อนข้างอ่อนนะครับ ต้นนี้ค่อนข้างอ่อน เพราะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้นะครับ เลี้ยงนอกตู้ดิน จะต้องเพิ่มปุ๋ยนะครับ ต้นนี้จะต้องเติมปุ๋ย เดี๋ยวมาวัดค่าความชื้น ตัวนี้ผมเลี้ยงในตู้ ค่าความชื้นอยู่ที่ 2 นะครับ ค่าความชื้นอยู่ที่ 2 นะครับ ไม่ให้เกิน 4 นะครับ เพราะว่า ไม่ให้ใบช้ำนะครับ ไม่ให้ใบช้ำน้ำต้นนี้ก็อยู่ที่ 2 ครับ เดี๋ยวจะมาวัดตัว ฟลอริดาให้ดูนะครับ โอเคครับ ฟลอริดาก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ก็ฝากสำหรับ ช่องมุกสวรรค์ลำโขงด้วยนะครับสำหรับสาระดีๆ และก็ข้อมูลดีๆนะครับ ก็จะนำมาฝากท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังอีกในโอกาสต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุกสวรรค์ลำโขง Channel แล้วก็ฝากในช่อง Facebook มุกสวรรค์ลำโขง พร้อมด้วยกลุ่ม Facebook ของกลุ่มไม้ด่างภาคอีสานบวกสวรรณเขตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ